ต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านแอป ดี แอล ที Smart Q สอบใบขับขี่ Channel ติดตามข่าวสารคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe บน YouTube และเพจ Facebook ใบขับขี่ Channel ด้วยนะครับ ต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านแอป ดี แอล ที Smart Q สำหรับผู้ที่จะต่อใบขับขี่จากชั่วคราวเป็น ห้า ปี หรือจากใบขับขี่ ห้า ปีเป็น ห้า ปีสามารถต่ออายุได้ล่วงหน้าก่อนใบขับขี่จะหมดอายุได้ สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วันนั่นเอง ถ้าหากหมดอายุเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่ถึง สาม ปีเนี่ยต้องสอบข้อเขียนใหม่นะครับ หากหมดเกิน สาม ปี อันนี้ต้องเข้ารับการอบรมทดสอบข้อเขียนทดสอบขับรถใหม่ทั้งหมดนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าการจะต่อใบขับขี่มีขั้นตอนอะไรบ้าง หนึ่ง นะครับ จองคิวต่อใบขับขี่ผ่าน application ดี แอล ที Smart Q ไม่ว่าจะเป็นชนิดชั่วคราวต่อเป็น ห้า ปีหรือ ห้า ปีต่อเป็น ห้า ปีก็สามารถใช้ได้นะครับ ใช้แอปตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่เลย หลังจากนั้นเข้าไปเลือกพื้นที่ที่สะดวก และเข้าไปที่งานใบอนุญาตสำหรับผู้ที่ต่อประเภทชั่วคราวเป็น ห้า ปี ก็เลือกเปลี่ยนประเภทชนิดชั่วคราว สอง ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี ในการต่อจากประเภทชั่วคราว สอง ปีเป็น ห้า ปีจะไม่ต้องอบรมนะครับ แต่หากใครที่ต่อประเภท ห้า ปีเป็น ห้า ปี ก็เลือกต่ออายุรถส่วนบุคคล ห้า ปีเป็น ห้า ปี วงเล็บอบรมที่สำนักงาน สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีเนี่ยต้องอบรม หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นเลือกวันและเวลาที่ต้องการและกดรับใบนัดได้เลย มาดูกันเลยครับว่าเอกสารที่ต้องเตรียมนั้นจะมีอะไรบ้างสำหรับชนิดชั่วคราวเป็น ห้า ปี หนึ่ง นะครับ เตรียมใบรับรองแพทย์ อายุไม่เกิน หนึ่ง เดือน สอง ใบขับขี่เดิม สาม บัตรประชาชนตัวจริง แต่ถ้าหากต่ออายุจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี จะใช้แค่ใบขับขี่เดิมและบัตรประชาชนฉบับจริงนะครับ หลังจากนั้นเซ็นสำเนาถูกต้องและยื่นเอกสารที่ขนส่งตามวันนัด จากนั้นจะต้องเข้ารับการอบรมสอบสมรรถภาพของร่างกายมีดังนี้ หนึ่ง การทดสอบการมองเห็นสิ่งที่จำเป็นในการขับรถก่อนอื่นเจ้าหน้าที่จะให้เรายืนในตำแหน่งที่กำหนดตามองเครื่องทดสอบเจ้าหน้าที่จะคอยกดไฟให้สามสีแดง เหลือง เขียว ถ้าเราเห็นสีอะไรก็ให้บอกสีนั้นออกมาจะทำการทดสอบสีละสามครั้งรวมเก้าครั้งหากคุณบอกสีได้ถูกต้องหกครั้งถือว่าผ่านการทดสอบนะครับ การทดสอบสายตาทางลึกขั้นแรกนะครับให้ผู้เข้ารับการทดสอบถือกล่องรีโมททดสอบเอาไว้คุณจะเห็นเสาด้านซ้ายจะเคลื่อนที่ได้ทางด้านขวาจะอยู่กับที่ขยับให้เสาด้านซ้ายขนานกันมากที่สุดห่างได้ไม่เกินหนึ่งนิ้วทดสอบสามครั้งหากผ่านสองในสามก็คือผ่านนะครับ สาม การทดสอบปฏิกิริยาในการใช้เบรกเท้าให้ผู้ทดสอบนั่งในจุดที่กำหนดให้ให้ใช้เท้าขวาเหยียบคันเร่งค้างไว้จนไฟสีเขียวสว่างขึ้นเมื่อไฟสีแดงแสดงขึ้นไฟบาร์กราฟจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆให้ย้ายเท้ามาเหยียบที่เบรก ให้ไฟที่พุ่งขึ้นในจุดที่กำหนดนั่นคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีให้ทำการทดสอบสามครั้งถ้าผลออกมาไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า สองในสาม ก็จะผ่านการทดสอบนะครับ การทดสอบสายตาทางกว้างเพื่อให้สำรวจและมองเห็นสิ่งต่างๆที่ส่งผลต่อการขับขี่ให้ผู้เข้ารับการทดสอบวางสันจมูกบนเครื่องทดสอบ ตามองเครื่องทดสอบนะครับห้ามเหลือกตาไปที่ด้านข้างหรือกลอกตาไปมา เมื่อเริ่มการทดสอบแล้วทางเจ้าหน้าที่จะกดปุ่มให้ไฟแสดงขึ้นทั้งซ้ายและขวาให้เราบอกสีให้ถูกต้องโดยห้ามเหลือกตาไปมองนะครับ หากบอกได้ถูกต้องสองในสามครั้งจะถือว่าผ่านการทดสอบ หลังจากผ่านการทดสอบแล้วเราจะได้บัตรคิวเพื่อไปชำระเงินและถ่ายรูปนะครับและรับใบอนุญาตขับขี่ไปได้เลยครับค่าใช้จ่ายในการต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลด application สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย application สอบใบขับขี่ Channel อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ